สิบ ข้อควรรู้สำหรับออมในหุ้นในตลาดปัจจุบัน สวัสดีค่ะ สอง Money Share ค่ะ โอเค มาดูกันนะคะว่า สิบ ข้อควรรู้เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ออมในหุ้น ให้เลือกหุ้นพื้นฐานดีเท่านั้นค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะซื้อหุ้นปั่น แล้วก็เก็งกำไร พอติดดอยปุ๊บ ก็จะหันมาเรียกว่าออมในหุ้นอันนี้ไม่ได้นะคะ ข้อที่สอง หุ้นที่เลือกออมต้องมีปันผลที่รับได้ แล้วปันผลก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คนส่วนใหญ่ซื้อหุ้นดี มีปันผลจริงค่ะ แต่เขาซื้อตอนแพง ปันผลมันก็เลยจะต่ำ มันไม่ใช่จังหวะซื้อ ไม่ใช่จังหวะเล่น มันก็อาจจะดูไม่ work นะคะ ข้อสาม ต้องอ่านมูลค่าหุ้นเป็น มูลค่าที่ว่าเนี่ยก็คือ พี อี พี บี วี แล้วก็เงินปันผลค่ะ Dividend Yield ต้องเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยต้องศึกษาก่อนนะคะ ไม่งั้นจะเสียโอกาสในการลงทุนมากเลยค่ะ ข้อสี่นะคะ เขาบอกว่ายิ่งต้องซื้อหุ้นเนี่ย ถ้าเป็นข่าวร้ายยิ่งต้องซื้อค่ะ ถ้าเป็นข่าวดีก็ควรจะเลี่ยงไว้ก่อนหรือลงให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าสวนทางกับคนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะรุ่งค่ะ ถ้าซื้อพร้อมคนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะร่วง ควรซื้อในวิกฤตนะคะ ข้อห้า การออมในหุ้น ห้ามซื้อหุ้นตัวเดียวค่ะ เราต้องกระจายนะคะ อย่างน้อย ห้า ตัวถึง สิบ ตัวก็ว่าไป จะได้กระจายความเสี่ยงค่ะ ไม่ใช่การพนัน ยิ่งซื้อหลายตัว แต่ต้องเป็นคนละอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ใช่แบบซื้อในหมวดเดียวกัน อันนั้นก็ไม่เป็นผลนะคะ ต้องกระจายความเสี่ยงหลายๆกลุ่ม ข้อที่หก ต้องมีวินัยสูง และเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ คุณจะเจอบททดสอบมากมายเลยค่ะ คนรอบข้างจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่ได้เรื่อง บางครั้งนะคะ ช่วงที่คุณซื้อหุ้นเพื่อออมเนี่ย คุณอาจจะขาดทุนในช่วงแรกๆก็ได้ จนคุณอาจจะแบบหวั่นไหว เพราะฉะนั้นต้องใช้วินัยสูงแล้วก็เข้มแข็ง ข้อเจ็ดนะคะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์การออมในหุ้นเนี่ย เพราะยิ่งนานยิ่งรวย และรวยในอัตราเร่งขึ้นเรื่อยๆ พร้อมเงินปันผลที่สูงขึ้น ข้อแปดนะคะ ต้องเข้าใจเป้าหมายในการออมในหุ้นค่ะ เพื่อให้เราจะได้มี passive income จากปันผลของหุ้น และปันผลเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงเราโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำงานนะคะ แล้วไม่ใช่การซื้อเก็งกำไรค่ะ เราต้องถือยาวเท่านั้นแยกให้ชัดเจนนะคะ ข้อเก้า คุณไม่ควรเปรียบเทียบความรวยกับใครค่ะ เพราะการออมในหุ้นเนี่ย พอร์ตจะแกว่งขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา เราต้องเข้าใจว่าอันนี้เงินทำงานให้เรา ไม่ใช่เราต้องไปทำงานให้เงิน ข้อที่สิบนะคะ อันนี้ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ คือเมื่อคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ย ให้สอนเรื่องนี้ต่อไปให้คนอื่นเรื่อยๆค่ะ เพราะในโลกนี้นะคะ จะมีคนเพียงสองประเภทก็คือคนที่ต้องทำงานเพื่อเงิน ไม่ว่าจะหาเงินได้เยอะแค่ไหน ถ้าหยุดทำก็จะเริ่มซวยแล้วค่ะ กับ สอง คนที่เงินทำงานให้เขาก็คือคนที่ลงทุนเป็นออมในหุ้น แม้แต่เวลาที่เรานอนหลับนะคะ เงินก็ทำงานให้เราค่ะ และนี่ก็คือ สิบ ข้อที่ควรรู้ควรทำในการเดินทางสู่วิถีออมในหุ้น จากหนังสือมือใหม่มากอยากเล่นหุ้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ